สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้ก็มาถึง ร้านกาแฟแห่งหนึ่งครับชื่อยูนาเด้ แคมปิ้งหิ่งห้อยกลางนาเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันครับ ไปชมกัน เรื่องนี้ก็มีกรุ๊ปทัวร์มาลงครับกรุ๊ปทัวร์มาลง ครับ ทัวร์มาลงครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ มีกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปหนึ่งมาลง ตอนนี้ก็จะมี ทำเอาไว้ เพื่อให้คนที่ชอบผจญภัยเป็นการกระโดดหอสูง เล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ พอเป็นน้ำจิ้ม เข้ามาแล้วก็ จะมี ประดับตกแต่งเป็นดอกไม้แต่ตรงที่ น่าสนใจก็คือมี เถียงนาน้อย <laughs> คอยลูกค้าเถียงนาน้อยคอยลูกค้าอยู่นะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบ สบายสบายเงียบๆนะครับเป็นส่วนตัว คนหนุ่มคนสาวหรือว่า ประมาณใครก็ได้ครับที่อยากจะ มานั่งพักทานกาแฟก่อนที่จะเดินทางไกลนะครับก็มีตรงนี้นะครับเป็นตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มีบริการห้องน้ำให้ท่านด้วยนะครับ มีห้องน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดครับเป็นโวด โวด มีสามล้อสมัยโบราณหาดูยากด้วย สามล้อโบราณ ครับมีกรุ๊ปทัวร์มาลงแล้วซุ้มประตูสวยๆซุ้ม สวรสโอ้กำลังจะสุกเลย สวรสนี่เขาบอกว่าเป็น ผลไม้มีคุณภาพรักษามะเร็งด้วย ว่างั้น ก็ค่อยๆพิจารณานะครับ เพื่อผมอาจจะพูดไม่จริงแต่ก็ ตัวผมเองก็ทานอยู่ครับบางจังหวะบางเวลา โอ้โหสวยมากเลย มากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนี่ เขาเรียกอะไร รู้ชื่อไหม อ๋อ เถาฤาษีหรือเขา เคราฤาษีอ๋อ เขาฤาษี ผมไม่ถนัดในเรื่องพันไม้ ไม่ถนัดพันไม้ ถนัดในเรื่องพันไม้ เดินมาหน่อยคนสวยๆนั่นนะเข้าหน้ากล้องให้หน่อย อันนี้ก็ กรุ๊ปทัวร์นี่ก็กำลังมาเยี่ยมชมครับสวยๆเลย อ๋อสุดยอดสุดยอด ใครชอบบรรยากาศซุ้มไหนก็ได้นะครับ ชอบบรรยากาศซุ้มไหน ถ้าใครอยากจะถ่าย wedding ก็ได้นะครับ ก็คงเจ้าของ ก็น่าจะออกแบบมาเพื่อ สิ่งนี้บ้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ทัวร์ลงแบบนี้ดี <laughs> ต้นเคราฤาษี นะครับก็จะ ถ่ายภาพให้ท่านดู ว่าณบรรยากาศอย่างนี้เหมาะที่จะ มาแวะพักสักเล็กน้อยก่อนที่จะเดินทางไกลนะครับ จะมีพวกเครื่องดื่มเป็นพวกกาแฟทำให้บรรยากาศสดชื่นนะครับ ข้าวก็รอคนเกี่ยวอยู่ครับ ข้าวรอคนเกี่ยว ถือว่าปีนี้ บริเวณนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะน่าเก็บเกี่ยวอยู่ครับ ผมคงจะเดินมาถึงตรงนี้ตรงนั้นก็เป็น ซุ้ม มี ชิงช้าให้ท่านได้ นั่งเล่นๆนะครับ สบายๆยังไปต่อได้อีกเลยครับยังไปต่อกำลังพัฒนาอยู่ถนนเลยครับติดถนนเลย สุดยอดครับสุดยอด โอเคนะครับก็เรียนเชิญ ทุกท่านทุกคนที่เดินทาง ออกจากตัวอำเภอหนองพอก จะไป เลิงนกทาจะไปมุกดาหาร เส้นทางนี้สามารถที่ ก็รถไม่เยอะครับรถไม่เยอะ ครับรถไม่เยอะ นะครับที่ ร้านกาแฟยุนาเด้ ชมบรรยากาศสบายๆนะครับ ก็คงไม่มีคำอธิบายมากครับตัวนี้ก็ถือว่า สุดยอดบรรยากาศเลยแต่มีฝนโปรย โอเคนะครับ โอเค